หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญนี้คือโลหะผสมนะฮะโลหะผสมก็คือเป็นยังไงเพื่อนๆโอ้โหดูดิ จริงๆถ้าเราดูธรรมชาติออกนะเราดูธรรมชาติออกเราจะรู้เลยว่าพระเป็นแท้เป็นยังไงพระเก๊เป็นยังไงเห็นไหม เห็นไหม ดูเนี่ยมันเนียนขนาดไหนดูดิเนี่ย ดูสีเราก็รู้แล้วนะ พระถ้าผมจะเก็บนะเพื่อนๆจำไว้เลยแดงเหลืองส้ม นะแดงเหลืองส้มเท่านั้นนะฮะ สีอื่นผมไม่เก็บเลยเพื่อนๆเอ้ยนะฮะ เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาซูมดูกันนะ ดูดิโอ้โห เห็นไหมหล่อไหมหล่อไหม มันจะบอกปั๊มกันอีกไหมเพื่อนๆดูดิ พระอะไรมามันก็จะปั๊มกันแหลกลานพวกนี้ สิ่งที่เราเห็นคืออะไร เดี๋ยวเอากลับนิดนึงนะ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรเพื่อนๆการเปลี่ยนแปลงของโลหะเห็นไหม เห็นรอยตามดไหมเพื่อนๆเห็นที่แขนไหม เห็นที่แขนแล้วเห็นไอ้สังคติไหมสังคติแล้วก็จีวรที่พาดมาใต้รักแร้เห็นไหมหดหดเหี่ยวเหี่ยวแบบนั้นมันมีที่ไหนล่ะ ถ้าปั๊มมันต้องตึงคมถูกไหมเนี่ยเราก็มองเอาพิจารณาคือหาพระแท้ให้ได้เพื่อนๆนะฮะ ไอ้พวกนั้นน่ะมันล่มสลายแล้วไอ้โรงปั๊มมันน่ะดูโลหะนี่เนี่ยจริงๆถ้าคนดูธรรมชาติออกเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยแค่มองโลหะเส้นสายเนี่ยมองโลหะเส้นสายเนี่ยรู้เลยว่าโลหะเนี่ยอายุมันได้ไหมเนี่ยผมถึงอธิบายพั่มนักพั่มหนาเห็นไหมเนี่ยเราดูโลหะรู้เลยนะเนี่ยโลหะมันเป็นลักษณะแบบไหนเห็นไหมเนี่ยนะฮะเนี่ย ดูโลหะให้ออกนะแล้วจำไว้เลยสูตรก็คือโลหะผสมมันเกิน2อย่างเป็นยังไงแดงเหลืองส้มนะถ้าเจอโลหะเพียวๆโลหะเดียวอะหนีได้หนีเลยนะเอาแบบนั้นเลยนะ ดูนี่ นี่นะด้านขอบนะมันจะปั๊มกันอีกไหมปั๊มกระบอกปั๊มรูดปั๊มอะไรผมมันไม่รู้ผมไม่สนใจหรอกเห็นไหมเห็นโลหะยัง อย่างกับทองคำเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นุ่มตาเนียนตาแบบนี้มันจะหาที่ไหนได้พี่เบิ้ลเห็นไหมเนี่ยนี่นะ เห็นไหม ผมบอกนะเดี๋ยว ไลฟ์เสร็จแล้วผมส่งให้ท่านผู้วดลเลยนะ ถ้ามีคนเอานะถ้ามีคนเอาก็คือจบนี่นะ ดูดิ เนี่ยเราก็ดูโลหะแล้วดูธรรมชาติเห็นไหมเนี่ยพระอายุเป็นร้อยปี